สวัสดีครับ มาทาน อาหารจานด่วนนะฮะปลากระป๋องนะครับผม มีพริกสดพริกแห้งมะเขือคืนทั้งสุกทั้งดิบ แล้วก็มีกระถินนะฮะกระถินอ่อน แล้วก็กระถินแก่นะฮะนี่ครับมีเม็ดกระถินนะ นี่ใส่พริกลงไป ตามด้วยเม็ดกระถิน นี่อร่อยเลยครับ อร่อยนะครับเม็ดกระถิน นี่ฮะ แซ่บๆเลยครับผม เนี่ยกระถินอ่อนมากเลยฮะ นี่ กระถินอ่อนนะฮะ เม็ดกระถินนี่อร่อยมากนะฮะ นี่มีพริกสดพริกแห้ง กระถินแก่อันนี้ทานเมล็ดนะฮะ ครับผมแซ่บๆนะครับ นี่ เดี๋ยวคลุกก่อนนะครับผม รับทานง่ายนะครับปลากระป๋องครับไม่ต้องอะไรมาก เปิดฝาก็ เทลงใส่จานเลยครับ หรือบางท่านอาจจะไปเอาไปผัด เอาไปยำเอาไปแกง ก็ได้หลากหลายเมนูเช่นกันครับ แล้วแต่คนชอบนะครับผม